ไหนดูซิวันนี้แต่งหน้านะครับ เขาบอกว่าขอแก้มือคลิปที่แล้วหน้าโทรมนะดูนี่วันนี้ฉ่ำฉ่ำเลย วันนี้เราจะไปกาญจนบุรีกันนะครับเราแวะกินบางว่าขาหมูก่อน แต่งตัวแบบ performative male นะ กาแฟ loafers แล้วก็ baggy jeans ภาษาครับผม
ใครวาด
แฟนวาดครับ
อ่ะอันนี้ด้วยดิอันนี้ด้วย
นี่ด้วยครับ
นี่เลยมาฟัก
มีอีกอันนึงครับมีอีกอันนึงแต่ว่ามันจะโป๊ไปหน่อย
performative
นี่ อันนี้โคตรเท่
เป็นรูปอะไรเฉลยเขาด้วยเดี๋ยวเขาดูไม่ออก
มังกรสามตัวครับเป็นมังกรสามตัว ปาเราไปกินข้าวดีกว่าแฟนปวดท้อง
You eat this? No.
นะ นี่นะครับพ่อบอกว่าน้อย แต่เจ้าตัวจะกินหมดหรือเปล่าไม่รู้
เมื่อวานเรากินตั้งเยอะ
เดี๋ยวเราไปฟาร์มจระเข้กันก่อนครับ ออยากไปออยากไป ออยากไปดูจระเข้ อยากไปเลยเป็นเด็กนะ
ไม่มีสภาพด้วย
เราจะไปฟาร์มจระเข้กันนะครับแต่ว่าฝนตก We here.
เนี่ยเลยหาควาย
ควาย
เฮ้ยตัวนี้น่ารักตัวนี้สีขาว
ไหนโอ้ควายเผือก
ไม่ใช่มั้ง อยู่ที่ฟาร์มจระเข้กันแล้วนะคะ แต่ว่า เห็นฟ้านั่นไหมคะทุกคน
จระเข้ชื้นๆแต่ฝนตกน้ำท่วมจระเข้หลุดนะครับเป็นเหมือนหนังเรื่องโคตรเคียบล้านปีใครเคยดูนี่คนจริงครับบอก
ไม่รู้จัก
หนังปีศาจเกรดบีตอนเด็กๆอ่ะ
Warning นะคะ รับเฉพาะเงินสดนะคะ ticket ที่นี่ ก็เลยเป็นหน้าที่ของ ผู้ชายคนนั้นเอา หายไปแล้ว ก็ถ้าใครจะมาเที่ยวฟาร์มจระเข้ฟาร์มช้างสามพรานนะคะ ก็แนะนำว่าหยิบเงินสดมาด้วยนะคะ มาแล้ว กลับมาแล้ว เดินแอคมาเลย ปกติไม่เดินอย่างนี้นะคะ อันนี้คือต้องเป็นการเดินที่ทราบว่ามีกล้องถ่ายเท่านั้นจึงจะได้เห็นแบบซึบสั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 บ ปึ๊บซ้ายขวาซ้าย ดู ได้มาแล้วนะคะ บัตรในความทรงจำนะคะทุกคน เริ่มจะกินไอติมแล้ว
เราหาห้องน้ำมืดๆเข้าไปนัวกันดีกว่า
<laughs> ทุเรศ
ว่าก่อนอื่นเราน่าจะต้องหาที่หลบฝนกันก่อนหลบฝนท่ามกลางกลิ่นขี้สัตว์
เฮ้ยที่นี่ไม่เหม็นนะ
ก็มันยังไม่เจอสัตว์
นี่
อยู่ในนั้นเหรอคือมีข่าวสิงโตกัดคนตายแล้วก็มาสวนสัตว์กันเลยนะครับโหดูขี้งูก้อนเท่าขี้แมวเลย
กำลังพยายามจะหลบเลย
น่ารักดีนะ
น่ารักมาก
โคตรงงเธอเลยชอบงูแต่กลัวกิ้งก่า
ไม่คือไม่ชอบตัวที่มันดูผิวบางๆไงคืออย่างพวกแบบกิ้งก่าหรือว่ากบอะผิวมันจะดูแบบบางๆเห็นข้างในนึกออกปะเหมือนนกที่มันเพิ่งเกิดแต่ว่าอันนี้คือมันเริ่มก็จริงแต่ว่า มันไม่บางอะมันทึบตัวอ้วนเฉียว
ตัวอ้วนเฉียว
ใช่
อุ้ยดูตัวนี้สิมองเรา
โอ้ยเธอดูแก้มมันดิ
แก้มเป็นยังไง
แก้มงู ตรงเหนือจากหัวมันอะเนี่ยตรงเนี้ย
โหนกเหรอ
เออมันคือแก้ม เหมือนห้องเรียนอนุบาลเลย
อ๋อ
เราจะมาทดสอบความสามารถของ ผู้ชายคนนี้กันนะคะว่าจะถูกได้ทั้งหมดกี่อัน อันนี้
เหี้ยปลาตะเพียน
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาสร้อย
เหี้ย
อันนี้
เฮ้ยปลาอะไรวะ
ตื้อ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 คุณมีเวลาแค่30 นาทีเท่านั้น
ไม่ใช่มันไม่ใช่ปลาชื่อปลาอะไรอ่ะ
30 นาที 30 วินาที 9 8บ้าปลากระดี
ปลาทราย อ้าวนี่ปลากระดี่เหรอ
นี่ปลากระดี
ปลากระดี่มันต้องมีหนวดดิ
ปลากระดีมันมีหนวดข้างล่าง
โอ้โหมองไม่เห็นเลยจากไกลๆ
นี่
สวาย
ถูกต้องตัวแรกที่ทายถูกนะคะหลังจากที่เขาบอกว่าเขาทายอะไรก็ได้ นี่
ปลายี่สก
ยี่สกถูกต้องนี่
ปลาเสือพ่นน้ำ
มันเขียนว่าปลาเสือตออ่ะอันนี้แล้วเนาะ
เหมือนกันละเช่นอะไรวะ
ตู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 
ยอ
ปลามา
ปลาม้าเกิดมาชีวิตนี้ไม่เคยเจอ
นี่
ปลาหมอคางดำปลาสลิด
ไม่ใช่ปลาแรด
อ๋อนี่ปลาแรดเหรอ
ปลาแรด
โหไม่เคยเห็นปลาแรดเป็นอย่างนี้เลยนะเธอ
ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวนี้ปลาแรดที่เราเห็นมันจะมีโหนกตลอดเลยอ่ะ
แล้วมันไม่ใช่ปลานกแก้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราอยู่ตรงทางหน้าเข้าเลยเหรอ ทางเข้าเลยมั้งใช่อยู่ตรงทางเข้าเลย
หัวมันเหมือนหินเลย
นั่นดิ ถ้าเจอแบบตามหนองน้ำตายเลยเนี่ย
เขาก็คงตาย
ชบาแก้ว เหี้ยจระเข้หลุด มาฟาร์มจระเข้นะครับเราก็ต้องมาดูโชว์จระเข้นะครับ
จระเข้อย่างแน่นอนนะ
มาดูกันว่าเราจะได้ witness อะไรที่น่าพิศวงหรือเปล่านะครับผม
จุ๊บเข้าไป
ขอจุ๊บหน่อยขอจุ๊บหน่อยโอ้น่าสงสารนะ อ้าปากเหมือนจระเข้ดิ โอ้ยเชี่ย
ไม่ถูกใจสิ่งนี้
น่ารักอะ
เธอชื่ออะไรบ้าง สีเทาตรงนู้นน่ารักอ่ะ
มันมีหูเดียวอ่ะ
เฮ้ย อีกข้างมันพับลงมาอีก
อัสมันเลียตูดกันแล้วเนี่ย ตัดน่ากลัวจากบ้านผีสิงล้างโอ้โห บายลาก่อนด้วยไปกูไม่เข้าไอ้เหี้ย
อันนี้เป็นหุ่นหรือเป็นจระเข้
น่าจะเป็นจระเข้จริงนะ
ให้มันนิ่งจัง
เย่เย่เย่
บูลลี่แม้กระทั่งสัตว์
ดูปากมันดิแง่กอกโกใหญ่ กอกโกใหญ่ อันนี้เจ๊เจ้า อันนี้เจ๊จื้อ โคตรอ้วนเลยมันอ้วนขนาดนี้วะเขาเลี้ยงไงวะเนี่ย
มันเลยไม่ขยับไปไหน
เลี้ยงโคตรดีเลย สมีอยู่ข้างใน
มีอยู่
สมีอยู่ข้างในก็เฟนต้องซื้อขาตั้งเอาไปจับจริงๆละ
Cause sometimes I look in her eyes and there's no
หนึ่งไม่มีหาง
ตลกเลยอ่ะ เหมือนจิ้งจกทางผ่าน
หรือจระเข้มันสลัดหางได้
ดูไร้พิษภัยเลยอ่ะ
โอ้แค่ตัวเล็กก็ใจภัยจะแย่อยู่แล้วยังหางด้วนอีกแต่วันนี้จะเห็นเราปะ น่าจะเห็นนะ ย่อ อดปั่นเป็ดนะครับฝนตกหนักเกินเสียวจะตกหนักมาอีกรอบนึงอ๋อต้นอลูมิไล ต้นอลูมิไล ก็เดินป่าเธอ
เจองูจริงเหรอ โอ้